ในการดูรายงานผล การสอบของนักเรียนนะครับ ให้เรามาคลิกที่ Report แล้วเราก็ดูนะครับว่าเรา จะดู ผลสอบในการสอบแบบไหน นะเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ทีนี้ก็จะเห็นว่ามีรายชื่อคนที่สอบครับ ตามนี้เลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็สามารถนำไปกรอก นะครับลงในคะแนนเราได้และสามารถที่จะ ส่งอีเมลถึงผู้ปกครองได้ นะครับ แล้วก็ทีนี้ การที่เราจะเอาผลสอบออกมานะครับ เราสามารถที่จะปริ้นแล้วดาวน์โหลดออกได้ อันนี้เป็นรายชื่อผู้สอบ อันนี้เป็นคำถาม นะครับ อันนี้ overview ดูทั้งหมด อันนี้เป็น topic นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ เราก็มาดูที่ผู้ใช้ ทีนี้การที่จะเอาข้อสอบไอ้ที่ว่าของคนนี้นะครับ เราสามารถกด print นี่ครับ แล้วก็เลือก on participant report นี่ครับ แล้วเวลาเราจะปริ้นนะครับ เราให้ เลือกนะครับตรงนี้ว่าเป็นอะไรเครื่องปริ้นอะไรแต่ถ้าเกิดจะอยากเป็น PDF ก็บันทึกเป็น PDF แล้วกดบันทึก นะครับแล้วเราสามารถเปิดไฟล์ PDF ออกมาได้ อันนี้เป็นการปริ้นนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือ ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดก็จะเก็บเข้ามาข้างใน นี่ครับ นี้เราก็ดู ที่ดาวน์โหลดครับ เปิดขึ้นมา เป็นไฟล์ Excel ครับ เห็นไหมครับก็จะมี ว่า ตอบถูกกี่ข้ออะไรกี่ข้อ นะครับอันนี้เป็นชื่อของวุฒิพงศ์นะ ตอบถูก2ข้อ และถ้าดูเป็น Player Level ก็มีภาพรวมครับ นี่ครับเราสามารถที่จะ เอาผล ออกมาได้ และถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ปิด delete ออกเสีย และทีนี้ว่า ข้อสอบครับไอ้ผลการสอบครับ เราสามารถที่จะ delete ได้ไม่เอาแล้ว กด delete เลย นะครับ อะไรไม่เอาหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ delete เราจะได้เอาอันใหม่ที่เข้ามาได้ นี่ครับ อันไหนที่อันใหม่เราสามารถเอาเข้ามาดูได้ครับ อันเก่าแล้วก็ delete ออกอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าเราจะดูผลใหม่แล้วก็ ทำการสอบ นะครับทำการสอบใหม่ แล้วมาดูผลใน report ตรงนี้ แล้วก็กรอกคะแนนเข้าไปในผลคะแนนของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย ในการที่จะให้นักเรียนนะครับทำข้อสอบ แล้วก็จะทำเป็นบทเรียนนะครับ มันก็จะมีคำว่า lesson ขึ้น นะครับ ถ้าทำเป็นข้อสอบจะมีคำว่า quiz เราก็ดูง่ายๆตรงนี้แค่นั้นเองครับ